สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องจันทราชาแนล <laughs> มาได้จ้ามากินปีใหม่นำกันเบิ่งดูหันมากินบ้านพี่จอย อืม เจ้าภาพนางสวัสดี
สวัสดีค่ะ
นางสวัสดีปีใหม่กับหมู่กับพวกอยู่
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะแพลนของนี่ค่ะ อาหาร
กินไปเยอะแล้วเหลือหน่อยเดียวเอง
นั่นพี่จอยเจ้าภาพวันนี้เชิญมากิน เนี่ยตีนไก่ แล้วก็ปู
เอ๊ะจะหมดแล้วเนาะ
นะคะ
เดี๋ยวก่อน ไอ้รัดไปเฮ็ดหยังน่ะฉันหาลูกสิ
อ๋อขึ้นหาลูกพี่ นอนหรือบ่ลูกอะไร
เดี๋ยวพี่จะถ่าย
แล้วก็มีแนวเกียง
นี่น่ะมันบอกว่าถ่ายทอดสดตรงนี้น่ะ มันคือถ่ายว่าได้ล่ะ เดี๋ยวก่อน
ของแนนถ่ายได้อยู่นะพี่ ของพี่ทำไมถ่ายไม่ได้อะงง กินปู
โอ้พี่รู้แล้วตรงนี้ ถ้าถ่ายตรงนี้ต้อง ถ้าถ่ายที่นี่ต้องนี่
อืม อยากงั้นอยากนั้นแต่น้ำไทยถอดสด แต่ว่าทุกวันทุกวันนี้ณตอนนี้ทุกคนต้องหยิบโทรศัพท์ค่ะ
เออแม่น
เพื่อสิบอกน้ำพี่น้องอยู่เมืองไทย เงียบเหงาจ้า
ถามลูกชายเขาเดากับพี่บอบอนอนกกที่นอน
Happy New Year อูน่ะโอ้ย
อืม จุ่ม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 
ถ่ายถ่าย
ของกินหลายค่ะ
จะมา YouTube ชัดสิ โอเค
ตัวเป็นแล้วแต่แม่แค่อยากไป
มันคือถ่ายอะไรล่ะ
กินค่ะ
หืมนี่ไม่ต้องไปถ่ายหนูนะหนูนั่งมัน
ก็เมาจักหน่อยไปกดอิหยังก็ไม่รู้
ยำติยำตีนไก่ยั่วๆเลยจ้า มาเด้อ
อืม
แซ่บๆน้ำกัน
ไอ้ช่องมันเนาะ
มักที่สุดก็คือตีนไก่นี่แหละ
จัดการไปเดี๋ยวก่อน
หยิบ ใส่มือหยิบเลย
อันนี้มันอะไรนี่เนี่ย
อืม
อุ่นน่ะพี่วันไป Happy New Year กับไผ่คุณโอ้ยหมูเพิ่นหลายเลย
หยิบค่ะ
บ้านแกเหรอ
บ้านแกมั้งกับพี่เอปะ ว่าจะชวนพี่เออยู่นะวันเนี้ย
ไปไหนนะ
อืม
ไปบ้านแกเหรอ
อืม
โอ้พี่เอ๋ยังจะไปอีกทีปันน่ะ
ไม่เห็นนะ หรือยังไม่เจอ ไม่รู้เพื่อนแกใครไม่รู้ไม่รู้จัก เพื่อนแกเยอะนะ
อืม
ปุ่นต่อคนตกคนตาปลอมอลังการงานสร้างแห้ง
<laughs>
เอ้ย
เพราะว่าวันนั้นเอ่อแกสั่งสปริงโรลอยู่
อืม อืม
พี่วัดน่ะนะ
เคย
อืม
เคยต่อแล้วเทื่อหนึ่งปุ้ยเกะกะตาแห้ง
บ่ต้องไปด้วยกับอีนั่นอีกถึงอีก
บ่เป็นหยัง นิดเดียว
เนี่ยมันไปว่าอีหยังเนี่ยเนี่ย มันเต็มปะ
เต็มอืม
ทำยังไงที่นี่
ทำไม่ได้พี่ต้องลบออกด้วย
โอ้ตายแล้วกู
คลิปพี่น่ะอันไหนพี่ลงแล้วพี่ก็ลบออกเลยไม่เป็นไร
คลิปพี่เพิ่งมีแค่สองสามคลิปเองพี่ว่ารูปเต็มนะ
คงใช่แหละ
ลบตรงไหนวะที่นี่
ลบรูปภาพแกลเลอรี่นั่นแหละ
โอ้
อืม
ลูกชายบอกอิ่มแทน
เต็มแล้วก็ต้องลบหาม
สิถ่ายคลิป YouTube ให้เพิ่นเบิ่ง แต่ว่าความจำเต็มพี่น้องต้องได้ซื้อกิกเพิ่มนะต้องได้ซื้อ เมมเพิ่ม เพราะซั่นเขาสิได้ ซื้อเมมเพิ่มนะพวกอันถ่าย YouTube อีหยังมันค่อยความจำหลาย
อันนี้มันหกสิบ หกสิบสี่ กิกะไบต์ที่นี่ ของพี่นี่
หลายขึ้นหน่อย
ฮะ
หลายขึ้นหน่อย
เท่าเท่าเครื่องเก่าหมดเลย
เออหกสิบสี่กิกะไบต์มันก็หลายเลยเนาะ
อันนี้แฟนซื้อสองร้อยกว่ากิกะไบต์ให้
เดี๋ยวพี่จะบอกผัวพี่ไปซื้อมามากัน จะถ่ายอยู่
มันเผื่อถ้าความจำเต็มแล้วมันอืดเครื่องมันอืด
อืม
ถ้าว่าความจำน้อยๆเพราะเราชอบถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
อืมมาแล้วแต่แด
เฮ้ย
อะไรแบตเตอรี่หมดเหรอ นั่นไงอยู่นั่นไง น้องมามีชาร์จให้
กินนั่นพักพ่อใหญ่ถอดเฮิรนก่อนเด้อ
นั่งลบก่อนเด้อ จะได้ถ่าย เสียอารมณ์เลยนี่
ฮะจังไดพี่
เปิดขึ้น
แก้วมันสูงเนาะ
เออเอาแก้วไปเอาแก้วต่ำมา
อุ้ยอุ้ย พี่จอย
ดูว่าวิตามินพี่ดูเต็มอญาอยู่น่ะ
กินอะไร
ขนมเต็มเลยลูกเอาไหม
เอาพูดเลยไหม
เออ
เอาอะไร หนูจะเอาอะไรลูก นั่งตรงนี้เอาปูไหม เอาปูเหรอ
เขาเอาขนมไหมขนมเต็มอยู่ไอ้แนน
เอาขนมไหม ชิปไหม
พวกชิปนะ
ดูน่าเอาขนมไหม
ชิปเอาไหมลูก มีชิปป้าจอยมีชิปเอาไหม
ต้องให้นางดูก่อนนะ อย่าเพิ่งแกะนะ
นี่มาดูมาดูกับป้านี่ลูกมา
เดี๋ยวเลวิชดู
อยู่ห้องนู้นก็มีอีกชิปนะ
ให้นางดูก่อนนะถ้างั้น
เฮียนี่ไงเฮีย
ตั้ง เอาไหม
เอาเนี่ย
เอาเอาเอาก่อนเอาก่อนอาก่อน
เออนะ
คุณค่ะอันนี้กินไหมน่ะ
โอ้ยจอย
อันนั้นมันเป็น
ฮะ
บ่ได้
ปิดได้บ่
ถั่วนะ กินไหมน่ะ
มันปิดบ่ได้
แกนไหม
อืมได้แล้ว
ปอเปี๊ยะ
โหดหลายๆ
นั่งลบ
นิด
ไม่เอาเลย
นั่งลบคลิปก่อน
Aber ich nicht gern.
เพราะมันถ่ายรูปบ่ได้เลยเนี่ย
Und du?
เออ
ไม่
โอ้
Du auch nicht. พี่จอยอันนี้มันไม่ชอบ ขอบคุณค่ะ
เป็นมันฝรั่งเหรอมีอยู่เอาไหม
มีไหมมันฝรั่งเออถ้าเป็นมันฝรั่งเขาไม่กินถั่วเป็นอะไรหรอก
นี่ เหรอ
อืม
เอาจะมันฝรั่งก่อน
นั่งสิกินมันฝรั่งพวก
นี่อันนี้ก็มีได้นี่
บ่ค่อยมักขนมอัน
เออเดี๋ยวพี่เอาคลิปให้
แต่ว่านั่งก็มักกินปูคือจังอันไอรัดกันล่ะแต่ว่าหัน
ข่อยหนาวว่ะข่อยอยากใส่เสื้อเก่าข่อย
ฮะ หัน โอ้ยเสือคุ้มหันนี่บ่มีบ่
บ่มี
นี่รู้อ่ะนะ
ไปเอาเสือคุ้มข่อยมาใส่
นี่
ข่อยหนาว
อันนี้เอาไหมลูก ไปดิแดน
เอออันนี้นั่งกินเยอะค่ะอันนี้ อันนี้นางกิน มามีรู้เลยมามีซื้อประจำมีที่บ้านนะถ้าเป็นอันนี้ขอบคุณค่ะป้าจอยก่อน ขอบคุณค่ะ พูดดังๆ
คุณค่ะ
พอเพิ่นไปใส่ก่อนอยู่เหินบ่
ฮะ
พอเพิ่นไปใส่
พอมันอยู่เฮือน
อืม
แต่พี่นั่งลบคลิปก่อนเด้อกินกันรดเด้อ พี่นั่งลบคลิปก่อนมาถ่ายรูปบ่ได้นี่ นี่แต่เสียซื้อมาสามกี่สามปีแล้วบ่เคยลบคลิปบ่เคยลบรูปออกเลย
บอก ฮะ ไม่มีแล้วนะหมดแล้วนะหมดแล้วเคลป พอละไปไปนั่งตรงนู้นไปเอา Wasser ไหม
น้ำผลไม้ก็มีได้เอาบ่
เอา เอาไอ้นั่นไหมเอาพันช์ไหม
ฟังออกแต่แต่แต่เพิ่นบ่เว้า
โอ้บางพี่จ่วยบ้างมีแต่ย่านแต่ย่าน น้ำน้ำทับทิม พันช์ โอ้
โอ้ยนางลบรูปออกกันเด้อไอ้รักกูเตรียมโพด
อืม
โดนบ่มี
ไปนั่งตรงนู้นไปไปดูการ์ตูนไป ไป นรัตเอาไหมน่ะเอาชิปได้ไหมน่ะนรัตให้นรัต
อืม
นรัต
ไม่เอาไม่เอาค่ะ
พี่จอยหนูต้องเอาเอาเบียร์แช่ในตู้เย็นเดี๋ยวเพราะว่าหนูกิน
สปายก็มีที่ไอ้ละ
อืมไม่กินผสมพี่เดี๋ยวเมาความ
เออ
แม่น อย่ากินผสมเด้อเธอกินแต่เบียร์นะ
อืม
ถ้ากินอย่างเดียวนะกินเยอะขนาดไหนมันก็บ่เป็นอย่างนี้พี่จอย แต่ว่าถ้ากินสปายนี่ถ้าสิมากินตีกันนี่ว้าย แตงแซง
เมืองเงินบ่ได้เด้อ
เดี๋ยวพี่ลบคลิปออกก่อนมันหลายพูด
ได้อยู่มันสิปวดหัวนะ
ปวดหัวนำเนาะ
ทรมานอืม
เนี่ย
ทรมานเจ้าของ
ลบออกก่อนเด้อ มันหลายพูด
หนูสิออกไปเอาอัน เบียร์มาแช่ตู้เย็นขออนุญาตเด้อ
เออเออไปเอานู่น
เปิดจังไหนนอนล่ะ ห่างกิน
Happy New Year สองพันยี่สิบแก่ไปอีกหนึ่งปี
อืม
เรียกแม่มา นี่ก็ที่ เดี๋ยวที่นี่เดี๋ยวนุ่นก็จะเขาจะเปิดติ๊กเดี๋ยวที่นี่
เออมันยังบ่ฮอดถึงเปิดเซ็กดอก อีกโดน นั่นกินเบียร์บ่เย็นแน่นกินบ่เป็นอีหลีกินจังไดก็กินบ่ลงเอาซื่อๆซะ
ที่พี่เล็กว่าจะย้ายมาอยู่สวิตไม่ไม่มาละ
อืมมัน
ได้ยินแต่โดนเขาบ่เห็นมา
อืม
มันมันติดโควิดมันมาไม่ได้แล้ว
ให้ลูกเขาทำงานที่นู่นแล้วอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ได้มาละ
แล้วก็มาเดี๋ยวก็ไม่มาเนาะ
อาใส่ซะก่อนก่อนค่อยเอาออก ฉันเอามาคุ้ม เนี่ย
อ๋อ แฟนเพจติ้งต้องอ่ะ
แฟนเพจ แฟนเพจ แฟนเพจแฟนเพจ อ่ะมันรันเข้ามาโพส
บ้าพี่จอย
เดี๋ยว เบียร์จะเย็น close close ค่ะ
โปรส โรส
โชคดีปีใหม่
อืม โชคดีปีใหม่เอ่ยร่ำรวยร่ำรวยเด้อถึกเฮยดูดูเด้อ
อืม ทำไมลงแรง
แต่พี่จอยก็ถูกหวยบ่อยจริงอะ
วันนี้ไม่โอ้ย
มันขึ้นกับดวงนะ
ของแน่นปีหนึ่งให้ถึงเทื่อหนึ่ง บ่มีดวง
พี่ไม่ถูกแล้วตั้งตั้งนานแล้วนี่
บ่เคยถือจักเทื่อเลย บ่ค่อยได้ซื้อ
นั่นพอลบรูปออกแล้ว อะไรเป็นพื้นที่จัดเก็บข้อมูล ไม่เพียงพอจะบันทึกวิดีโอคุณสามารถ เพิ่ม พื้นที่จัดเก็บข้อมูลโดยการลบแอปวิดีโอหรือเพลงที่ไม่ต้องการออก เพลงนี้อย่างไร
อืม แอปอืม พี่ต้องลบไอ้นี่นะพี่ต้องลบวิดีโอพี่วิดีโอพี่มีกี่อัน
อีกแค่สองสามอันเอง
มันใช่เหรอถ้าอย่างนั้นมันจะบอกอย่างนั้นได้ทำไง ไปเข้าไปดูที่วิดีโอใช่ถ้างั้นนะ
เข้าไปดูตรงไหนวิดีโอ
อ๋อก็ในแกลเลอรี่นั่นแหละตรงแถวรูปภาพนั่นแหละมันก็จะมีพวกวิดีโอวิดีโออะไร
เดี๋ยวก็เดี๋ยว
เพราะว่าของแนนนี่ถ้าวิดีโอแนนจะลบออกตลอดถ้าแนนดาวน์โหลดใน YouTube แล้วอ่ะ
โอเค
อืม พอ มันก็ไปเก็บข้อมูลใน YouTube ไง
จะลบออกแบบไหนเนาะเออลบก่อน
ลบหลบ
หา หาลบวิดีโอกันเด้อ
อืม
โอเค อันไหนยังเอาลงเล่นก็ลบไปเนาะ
อืม
มันหลายพูด
ผักให้แน่ กินผักเก่งอีหลีสองคน
เออ
<laughs> จะเป็นหยัง
แมงบง
<laughs>
เป็นแมงบง
คือ
กินผักมันค่อยย่อยง่ายฮะ
แต่น้ำหนักขึ้นนะฉันอะ ห้าสิบห้าละ
แต่รับจังวันนี้จักหน่อยผมใส่ชุดก็รีบๆอยู่
ตอนนี้อวบละ อืม
ไอเอโทรมาหาพี่ กำลังจะพูด เรื่องยายเอพี่ก็
ตอบแล้วก็หยุดเปิดมาอีกได้คือเขา
รีบหนีพี่ไปเลย
อ๋อรู้สึก
พี่ก็